สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวจะมาปิดคันนี้นะครับป๋าใหญ่จากฉะเชิงเทราครับ สั่งให้มาปิดคันนี้ให้นะ แกไม่ได้วิ่งมาดูนะครับ ให้ผมมาปิดให้เลย วันนี้ผมก็มาทำสัญญาให้ครับทำสัญญาเสร็จก็จะโอนเงินมานะ ก็จะโอนเงินมาส่วนหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยววันมารับรถก็จะถือส่วนที่เหลือมาปิดนะครับ วันนี้ก็ให้ผมมาทำสัญญาให้ก่อน ปิดการขายครับเจ้าเมก้า175ครับ หัวตอนเดียว ปิดแล้วนะครับ น่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าคันนี้ ลูกค้าวางเงินเยอะอยู่นะครับ หลายแสนอยู่ ก็แกไม่ได้มาดูรถเองนะครับ ให้ผมมาปิดเลย เครื่อง175ครับ JO7C ครับคัสซีไทยนะ KM 540คัสซีไทยแต่ว่าสวยนะครับ ซับบนซับล่างนะ หนาๆเลย นี่ครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ปีนี้ก็ยังไม่ได้ลงงานเลยนะ เจ้าของไปเมืองนอกครับ สภาพไม่ได้ล้างนะเนี่ย มอมแมมครับ ล้างยังไม่ดีเท่าไหร่นะ มันก็เลยมอมแมมหน่อย โอเค เดี๋ยวผมไปทำสัญญาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขับลองนะครับ ตอนนี้ก็ทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ป๋าใหญ่บอกหาคนขับไปส่งด้วยครับ ไปส่งที่ฉะเชิงเทรานะ โอ้เลี้ยวง่ายด้วยเนี่ย เกียร์ยังไงเนี่ย โอ้คลัตช์ก็นิ่มครับ อย่าเกียร์ถอย โอ้พุ่งดีมากเลย โอ้ขับยังนิ่มเลยครับ พวงมาลัยเขานิ่มมาก วันนั้นมาไม่ได้ลองครับ พุ่งดีนะ โดดมันกบเลยครับ โอ้เบรก โอ้ หัวทิ่มหัวต่ำใส่ยังไงวะเกียร์ลืมละ เกียร์หนึ่ง นี่เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สองเหรอ อ๋อเจอแล้ว เกียร์3อ๋อ โอ้ขับสบายมากเลยครับ พวงมาลัยนี่ นิ่มมากครับกระดิกนิดเดียวเองนะดูครับ กระจกไฟฟ้าด้วยนะ นี่ ฝั่งโน้นเปิดได้หรือเปล่า กระจกไฟฟ้าครับฝั่งนี้เปิดปิดได้นะ แต่ฝั่งซ้ายไม่แน่ใจ เดี๋ยวไล่เกียร์ใหม่ครับ เมื่อกี้ใส่ยังไม่ถูก เกียร์หนึ่งน่าจะอยู่ข้างบนนะ นี่ครับเกียร์หนึ่งครับ เกียร์สองลงล่าง อ๋อเกียร์สาม นี่ สี่ โอ้ถูกแล้วครับ ห้า ยะ เกียร์เหมือนรถยนต์เลยครับ ใส่เดียวกันกับตัวรถยนต์เลย เกียร์หกด้วยโอ้มีเกียร์หกครับ มีถึงเกียร์หกนะ วิ่งดีมากเลยครับ วิ่งดีครับ โอเคก็
เป็นไงจวกดีเนาะ
ได้ขับแล้วครับโอ้ ขับแบบขับสบายมาก ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยคลัตช์นิ่มคันเร่งนิ่ม พวงมาลัยโอ้โหกระดิกไม่ได้เลยครับ เกียร์ก็สายง่ายมาก
เขาโอนเลยนะโอนเขา300,000แล้วเขาแจ้ง
เขาทานนะแต่สวิตช์ไอตัวเปิดเกียร์ฝากมันจะหลวมหน่อยครับ แต่พ่อแกบอกสูตรมาแล้ว เวลาเรายกดัมนะเนี่ย control ยกดัมแล้วก็ สวิตช์เกียร์ฝากนะครับยิงเกียร์ฝาก มันดึงถ้าดึงเตลิดมันจะเหมือนไม่ได้เปิดนะครับมันต้อง ถ้าเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ใหม่นี่เจ๋วเลย แค่นี้ครับ รถขับโอ้ขับดีมาก
ไอ้ตัวนี้ก็อันนี้แอร์เนี่ยแอร์ที่ว่าเขาวางถนนเนี่ยเขาใส่ตรงนี้บอกแกเนี่ย
อ๋อนี่นะ
แทนแอร์
เอ้ยที่ว่าเราดูว่ามันตำหนิเอเนาะแผงรถ
เดี๋ยวเราเอาใส่แล้วนี่
โอ้
ตัวนี้เขาไม่ใส่เขามา
เออเนาะ
เขาวิ่งตัวนี้ให้ ผมก็ยังบอกเลยว่าใส่ให้ไม่แล้ว
นี่ครับแผงร้อน แผงร้อนเขาย้ายมาไว้ตรงนี้ครับ
ใส่ร้อนเนี่ยแอร์เนี่ย ตัวแอร์น่ะใส่พักใหม่
โอ้เราไปเห็นไอ้เนี่ยอันเก่า
ตัวเก่านี่ไม่ทำเขาเดินใหม่
ที่ว่าไอ้พัดลมแตกเนาะ นี่
เขามาเดินตัวใหม่
นี่ครับ
มันครบหมดแล้ว
แผงไอ้คอยร้อนนะที่ผมบอกว่าตำหนินะ แต่ว่าเขาย้ายมาใส่ตรงนี้ครับ
ใหญ่ตรงนี้
วันนั้นเราก็ไม่ได้ดู
ผมก็ยังบอกแล้วเขาทำตัวใหม่เด้อยังบอก
นี่ โอ้ โอ้จบเลยกันไปเติมน้ำยาก็เย็นเลย
จบเลยไหมเอาไปใช้งานเลยไปใช้งานเลย
โอ้โห ตอนนี้ลูกค้าโอนมาแล้วครับ
เอาไปวิ่งเลย
จ่ายเงินมาแล้วก็ เหลือแค่รอวันมารับรถนะครับจ่ายส่วนที่เหลือ เดี๋ยววันนั้นผมก็จะมาดูอีกทีหนึ่งนะ เจ้าของรถบอก ให้ขับไปส่งด้วยเดี๋ยวรอดูครับวันนั้นผมก็จะขับไปเลย ฉะเชิงเทรา โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ปิดเรียบร้อยขอบคุณพ่อมากครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ